อูนูผู้นำจากการเลือกตั้ง เมื่อองซานผู้นำในการต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศเสียชีวิตจากการลอบสังหาร อูนูได้ขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคสันนิบาตเสรีชนต่อต้านฟาสซิสต์ เอ เอฟ พี เอฟ แอล แทนหลังจากที่พม่าได้รับเอกราชในวันที่ สี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด อูนุได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศ และดำรงตำแหน่งนี้หลายครั้งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่พรรคตกอยู่ในสภาพที่แตกแยกทั้งเรื่องอุดมการณ์และนโยบายทั้งยังต้องเผชิญปัญหาใหญ่อย่างความขัดแย้งทางเชื้อชาติกับชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆ แม้อูนุจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้เขาเข้ามาบริหารประเทศ แต่ปัญหาขาดเอกภาพภายในพรรคและการไม่ได้รับความร่วมมือจากข้าราชการประจำทั้งทหารและพลเรือน ทำให้การขับเคลื่อนประเทศเป็นไปอย่างยากลำบาก ขณะที่กองทัพพม่าเมื่อผ่านการปฏิรูปขนาน